ก็สวัสดีครับผมก็ได้เล่นเป็นป่านะครับทีมเขากดปิดมาเป็นนาคอสกับหยาดนะครับ
ตามคุณเลือกแล้ว
วันนี้ผมก็ไม่ลังเลที่จะกดคีร่าเลยนะครับนะก็เป็นตัวที่ผมซุ่มซ้อมอยู่สักพักหนึงนะครับก็ค่อนข้างเล่นเป็นแล้วนะตัวนี้ ก็ค่อนข้างตึงนะครับผมก็ศึกษามาจากสตรีมเมอร์นะก็ดูหลายๆคนครับอันนี้เช็ค skin นะครับว่ามีคนไหนน่ากลัวนะก็มีเรียน่านะครับเติมเยอะน่าจะเล่นบ่อยน่าจะตึงนะครับนะ ก็เราไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอเคผมก็ดูนะครับว่าทีมกำลังทำอะไรอยู่ อันนี้ผมก็ฟาร์มนะ เดี๋ยวอันนี้จะบอกเทคนิคการฟาร์มเลยนะครับ ก็คือ เนี่ยให้มันชนนะ ให้ skill หนึ่งมันชนแบบนี้มันจะแรงมากนะครับ
ท่านคือคนที่
เราเหยียบเราอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ อันนี้ไม่ตายสักทีนะ ไม่ชนเลย เอาใหม่
ป้อมเลนมังกร
เดี๋ยวผมจะขึ้นบนอยู่นะครับ
ถูกโจมตี
อันนี้ผมเหยียบปุ๊บผมกดชนเลยนะ มันจะแรงมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันต้นเกมอยู่นะ มันเลยเบาๆอยู่
ไม่ต้องตกใจ
เราก็กดให้มันชนนะ
อย่าคิด
โอเค เอลซูรัดได้ครับ ดีกว่าทีมนู้นมารัดนะ ผมก็ฟาร์มไปครับ
ลาเป็นของข้า
ป่าเขานาคอนนะ ส่วนหยาดออฟ
ป้อมเลน
ค่อนข้างที่จะได้เปรียบเรียวมาอยู่นะครับ
ถูกโจมตี
แต่ว่าเรียวมาถ้าเล่นตึงๆเนี่ยไม่มีแทบจะไม่มีตัวไหนกดได้เลยนะ โอเคแล้วก็ ฟาร์มแบบ
อยากรู้จังว่าอะไรจะเกิด
นี้ผมก็ค่อยๆฟาร์มไปนะ
นี้
ที่ผมเล่นนะครับ ผมคงไม่ได้ไปสอนครับ เอลสูมานะเอลสูเติมครับผมดู minimap ไปก่อนเราก็ฟาร์มชิวไปครับ วันนี้มารับนะเผื่อทีมเล่นนะครับ
กำลังไปหา
ผมกด ulti รอละ
ถอย
รอเลยนะถ้า mage เดินมาผมเหยียบนะครับ
ไม่ต้องตกใจ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเคไม่เป็นไรครับ ต้องดูทีมก่อนว่าอยากได้มังกรหรืออยากได้เป็นของนะ อันนี้ทีมมาโซนมังกรคุมเอลได้นะครับผมเลยต้องเล่นนะ โอ้โหอดูอิน นาคอส ulti ไปแล้วนะ ไปมานาคอส
อะไรขึ้นกับคนที่มันวิ่งระหว่าง
ต้องเล่นนะครับ
กับรองเท้า
ตอนนี้ผมให้มันชนนาคอสนะ
ถอย
ต้องไล่แล้วแหละครับนาคอสเจ็บขนาดนี้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ผมก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
Sorry.
ค่อยๆเล่นนะครับ ตอนนี้
ยังไม่พร้อม
ผมบอกทีมนะว่าผม ไม่มีรัดนะครับไม่มีรัดต้องให้ทีมมาตีช่วยนะ โอเค คือนาคอสมันตัวแพ้ทางคีร่านะครับบอกเลย เล่นง่ายอยู่ครับ
ต้องการกำลังเสริม
เดี๋ยวสู้บอกขอกำลังเสริมนะ
ป้อมเลนมังกรของ
ต้นไม้มานะทีมเขามาเล่นผมก็เลยไม่ได้ไปครับ ผมก็ขอฝากไปก่อนแล้วกัน
คิดถึงกลิ่นอาย
อันนี้ผมเจาะเป็นรองเท้าก่อนนะครับ เวลาเจอนาคอสนะ
ไม่ต้องตกใจ
แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับค่อยๆฟาร์มนะ นาคอส
กำลังไปหานะ
โอ้โหผมกดพานิช้าไปนะผมพยายามเล็ง skill หนึ่งอยู่เมื่อกี้ พลาดพลาดพลาด นี่พลาดพลาดครับ ผมไม่อยากให้เขาได้สัก buff เลยนะเอาจริงในใจครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
เราพยายามดูทีมเล่นไปครับ ทีมเล่นไหนเราเล่นนั่นนะ ผมปล่อยเดี๋ยวมาเลยนะมันยืนเลนแข่งอยู่แล้วนะครับ
จริงกันนะ
นี่ผมเหยียบไม่โดนนะ ผมก็เลยเอามาชนอดูอินไปครับ
เจ้าซ่อนนะ
แต่เลือดไม่ยังเยอะนะดู อันนี้นาคอสมา นาคอสจะเล่นผม แล้วผมยังรอดอยู่ ให้ทีมเล่นไปก่อนครับผมขอฟาร์มก่อนนะ เมื่อกี้ผมได้อดูอินมาอยู่นะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ว่า หยานเข้ากลางนะผมต้องกลับนะครับเพื่อมันมาเข้าแบบบูมต่อนะ แล้วก็เลี้ยวมาแพ้อย่างจัดเลยนะครับ ตอนนี้ โอเคเข้าบาบูผมนะ
ที่สุดของ
ต้องยอมไปก่อนนะครับ มันได้ไปด้วยครับ แต่ว่าอาดูอินมาทำอะไรนี่ ผมเหยียบโดนนี้มีสิทธิ์ตายสูงมากนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
ค่อยๆเล่นไปก่อนครับ
กำลังไปหานะ
เดี๋ยวสู้บอกสลับนะ
ถึงกลิ่นอาย ของแม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค
Been defeated.
เหมือนเขาจะเล่นนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ลิเลีย อันนี้ต้องมากันก่อนครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหมีแต่เงินทั้งนั้นนะครับ
ขึ้นต่อจากนี้
ผมก็ได้เงินเป็นร่างไปก่อนนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
อันนี้เพื่อนเหมือนจะไปหาตีมาให้นะครับรอดูครับ
เจ้าซ่อนนะ
ได้มานะได้หนึ่งนะ โอเคกิ้งแล้วนะครับ โอเคอันนี้ผมแบบผม skill 2นานเกินไปนะครับมันเลย ได้ตีแค่ทีเดียวนะเลยไม่ค่อยเจ็บ เพราะเต็ม combo นี้บอกเลยหายนะครับ จากใจ main คีร่านะ นี่เพิ่งผมซุ่มซ้อมมาโคตรนานนะครับ
HP เหลือน้อยแล้ว กลับบ้านก่อน
คือถ้าผมมีทำจริงผมไม่กล้ากดแรงนะผมบอกเลยผมต้องการดาวนะ แล้วก็ฟาร์มไปก่อนครับ แต่ก็ยังผมอาจจะยังไม่สู้นาคอนนะครับถ้าเรียงตัวนี้
เกิดอะไร ข้ากับเซฟิร่างั้นเหรอ ข้าฆ่าทิ้งไปหมดแล้ว
แปลว่าผมเล่นนาคอนได้ดีกว่านะครับก็ฟาร์มก่อน
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอเค ผมก็ฟาร์มไปครับ
Your tower has been destroyed.
เซฟีร่า
อันนี้ผมดูกลางไปก่อนครับ
ซ่อน
ผมกด ulti รอนะผมจะเข้าไปเคลียร์ creep ครับ มา ไม่ค่อยเล่นครับ
Ultimate. An ally has been defeated.
นี้เฟนิกซ์อยู่ล่างนะครับ ถ้าผมเหยียบโดนนี้ มันมีกิ้งนะต้องปล่อยครับ ไม่ไล่ลึกนะ วิเลียเหมือนจะเล่นผมนะ ผมจะเล่นฟินิกซ์นะครับ
กำลังหานะ
อันนี้ผมใช้พลังแฝงเกาะนะขอกลับดีกว่าครับ นะครับผมพยายาม เล่นนะ รอ มึงขี้แกล้งโดดไปแล้วนะ
ไม่
อ้าว นี่โดนไปครับโดนชนนะมันโดนชนนะเมื่อกี้แต่ว่ามันเกือบตายผมตีทีเดียว ตายแล้วนะสวย ไปครับได้ป้อมนะ โอเคเดี๋ยวสู่เล่นค่อนข้างดีนะ อันนี้ผมพยายามตีมาก่อนไปครับคลองพวกมิด เดี๋ยวสู่แม่งใจร้ายจัดนะครับไม่มาช่วยผมตี ผมมีเกาะอีก3 วิ 2 วิ
กำลังไปหา
ผมเปิดอันตีฟาร์มมานะครับ ผมค่อยๆค่อยๆเล่นนะ ผมไม่ใจร้อนครับ
อย่าคิดจะไปไหน
คิดซี่ทำอะไรเพื่อน
ไม่ต้องตกใจ
คือผมได้ stack อยู่นะเขามาตีใกล้ผมแต่ว่า stack ผมตายแล้วดิ ก็ตอนนี้มันเจอนาคอสกับยานนะครับผมเลยออกเป็นฟอร์ดการ์ดนะครับ
เจ้าซ่อนนะ เดี๋ยวข้าหา
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
น่าจะหายครับ <laughs> ไม่ตายแล้วมีเกาะแต่ว่าเอลสูปิดงานให้ครับ
Sorry. กำลังไป
จังหวะนี้ผมกดอติมา จะเล่นนะครับ แต่ฮอต ตายก่อนผมกด ไกลก่อนผมกด skill หนึ่งใส่อีกนะเมื่อกี้ เฟนิก
Your team has destroyed a tower.
เฟนิกรอดนะครับเฟนิกนี่ ผมว่ามันเป็นตัวที่หน่วงโคตรยากนะครับ
เจ้าซ่อนนะ
จากใจนะจากที่เล่น carry หลายๆตัวเอาหยานทำอะไรตายแล้วครับ
โอ้ย
ค่อยๆเล่นนะครับเราจะตายไม่ได้นะเงินเราเยอะครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กำลังไปหานะ
Your team has destroyed
เจอฟินิกต้องถอยนะ
Your team has
ผมอยากเอามากนะ
tower.
เอาฟินิกกิ้งตายนะสวยครับล้อหลอกครับแต่ว่าทีมเล่นให้เดี๋ยวมาก็ตายเหมือนกัน ขอกลับมาฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ โอเคผมก็ฝากไปครับ
เจ้าซ่อนนะ ข้าหา
อันนี้ผมก็พยายามตีนู่นตีนี่ไปก่อนนะครับ อย่านะถ้าคิซี่จะเล่นผมเอาให้ได้นะครับ ก็คือแบบเราก็วิ่งเข้ากำแพงเอาไม่ให้เข้าลำนะครับ
กำลังไปหานะ
นี่ขอบูนนะครับ รอ
ฝากดูแลป้อมด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
ตัวไหนตัวไหนสักตัวครับ
เจ้าซ่อนนะ
อันนี้มุมหากินนะมุมนี้ ดูอิน <laughs> มันไม่มีตัวหลุดมาแล้วผมไม่อยากเข้าเลยครับมีสตันเยอะนะครับทีมนู้น ต่อยผมมีเกาะก็ตามเนี่ย โอเค
กำลังไปหานะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ท่านคือคนที่พิเศษที่สุดของข้า
ใจเย็นนะครับหามุมเล่นนะอันนี้ของกันบ้านดีนะครับเขามีตัวเคลียร์ wave นะ ทั้งฟินิกซ์ทั้ง
อันไหนตัวจริงกันนะ
ลิเลียนะครับ ผมพยายาม ผมจะไม่ให้ทีมแบบ
ซ่อนนะ
เล่นเองแล้วเสียนะ
ข้าหา
แล้วผมก็มาเอามังกรแล้วกันนะครับมันขึ้นไปไม่ได้นะ เอาให้ทีมไปครับ เดี๋ยวมาดูงานนะครับ
รู้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้
โอเค
ดีมาก
คองเมื่อกี้พูดมังกรหรือคองวะ
กำลังไปหานะ
ก็ขอเก็บตัวเล็กตัวน้อยก่อนครับ เปืนตีเลยนะครับ
อันไหนตัวจริงกันนะ
โอเคตอนนี้ผมได้เจ้าก่อนนะ ต่อให้อาดูอินก็น่าจะยืนยากนะครับเกมผม
แกคิดจะไปไหน
เดี๋ยวเราจะดันเวฟไปนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โอเคดันบนนะ
อันไหนตัวจริงกันนะ
นาคอสเอากินฟินิกกิ้ง โอ้โหมีฟิกเกอร์อีก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาลิเลียโอ้โหไม่งนิดเดียว จังหวะนี้ต้องเอานะครับ โอเคได้นาคอสมานะ
Your team has destroyed a tower.
ผมต้องเล่น skill 2เอานะครับจังหวะนี้เลือดผมน้อยอะ
Your team has destroyed a
skill ตีบ้านไปครับ อย่างพยายามจะรำนะ อันนี้คลิปเข้าบนนะ โอเค สู่เล่นได้ครับ
ศัตรูแตกหมดแล้ว
ผมดูเชิงอยู่นะ
จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง
ผมมีโอเค ผมได้ตัวสุดท้าย หยานไม่ได้ครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวให้ดูสกอร์นะครับ ผมจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะ